สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทุกๆคนที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์อยู่นะครับเนาะ ครับมื้อนี้พามาเบิ่งเอางัวนะครับเนาะครับผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงหาไปเลี้ยงจากแม่จากตัวจากโคมนะครับเนาะมื้อนี้ก็พามาเบิ่งเอาของบ่าวโนดครับ กะบ้านหนองบัวแดงตำบลขัวไร่ อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้เพิ่นให้แฟนเพิ่นทายแท่นแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
อ่าครับ พี่น้องลางคนถามว่าไปทางไหนล่ะบ้านหนองบัวแดงออกจากหนองบัวแดงไปทางบ้านหยังก่อน
ตลาดม่วง
ตลาดม่วง ก็สิมาพอประตูเหล็กอยู่กลางทุ่งนานี่ครับยางเข้ามาเลยขี่รถเข้ามาฮอด หน้ากักเลยนะพี่น้อง ครับมื้อนี้ เฮาสิปันพี่น้องไปเลี้ยงนี่อยู่จากตัวจากแม่จากคม
แม่ลูกผู้ แล้วก็ แม่ลูกสามโตวอีกโคมอีกชุดหนึ่งจ้ะ
โอ้มีงัวคั่วพร้อม
จ้าแล้วก็แม่สาวโบด
เออ
ตัวหนึ่ง
อ๋อ ครับมื้อนี้พี่น้องมีงัวคั่วได้อพี่น้องเด้อสิเป็น แม่ลูกๆจังซี่เนาะ
จ้าแม่ลูกลูก <laughs> แม่นจ้าในคอก
แต่ว่าสิเบิ่งกันในคอกกันบ่ เออเพราะว่า คันปล่อยออกมามันสิลูกมันสิไปทั่วทีบ
แม่นจ้ามันลูกสองตัว
ลูกตัวนึง เออลูกผัวตัวสิไปเทียบครับบัดนี้ สิพาเบิ่งโคมนี่โคมแรกก่อนเนาะครับเนาะ โคมนี่ครับประเภทสีแดงนะครับเด้อเนี่ย เป็นงัวแม่ลูกลูกผู้ครับลูกอะ สีแดงจึงคืนนะครับหูขอบหูดำ แม่เพิ่นก็ อู้ เป็นงัวดูไงได้ตัวนี้เนาะ
แม่นจ้ามันลูก
เป็นงัวห่างไงได้พี่น้องพุ่นนะคนคนจักหน่อย
ตัวที่ ตัวที่สามแล้วพี่
ลูกตัวใดก่อน
ตัวนี้ตัวที่สามจ้ะ
โอ้ลูกตัวนี้ลูกตัวที่สามเพิ่นเด้อครับเด้อนี่
แม่นจ้ามันอยากจอยอยู่
โว้เลี้ยง โว้เลี้ยงจอยกะจอยอยู่เนาะคันแม่น
จ้า
คันแม่นเต็มนี่บ่เป็นจังซี่เด้เนาะ
ทั้งลูกกินนมนำ
โอ้พี่น้องพูดบ้านใดหญ้าดีๆจักหน่อยเด้อครับเด้อนี่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ แม่นี่ใหญ่เด้ครับนี่อันนี้ก็สิลูกบ้านๆละว่ามันบ่
แม่นจ้าลูกบ้านๆนี่ล่ะพี่
อืมลูก บ้านๆเด้อครับนี่ล่องทับไป เลือดลอยครับไปเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ แม่นี่มันเป็นงัวโค้งสร้างไงดูกไงเด้อครับแข้งขาไง นมพุ่นน่ะ น้ำใต้น้ำล่างลึง ย้อนโอนต้นพุ่นครับแม่นี่ ลูกตัวที่สามพี่น้องสิไปทับเอาตัวที่สี่ ขันผู้มักบามันเนาะ
ลูกก็สี่เดือนกว่าจ้ะ
อืมลูกเพิ่นน่ะ
แม่นค่ะ
ได้สี่เดือนกว่าตัวนี้ตัวผู้นะตัวต่อไปพี่น้องไปทับเอานี่เป็นตัวแม่แท้ได้ขันเพิ่นสลับให้เนาะ นี่ครับขอบตาดำขอบหูดำได้ลูกคนนี้ โอ้พวกนี้ขันไปขุนดีๆอ้วนขึ้นมาสิลอยไปเลยเนาะ
แม่นพี่มันติดโบดหมดจ้ะ
อืมติดโบดดีไหม พูดอะแม่โอ้ ยืนไหม <laughs> สูงเธอเลอเบิดขึ้นน่ะ แม่เพิ่นน่ะ ขันจอยแม่กับจอยลูกกับจอย ขั้นเต็มตึงขึ้นมานี่สิบ่ส่งนี่เด้เนาะ <coughs> ขั้นเต็มขึ้นมาเนี่ย อ่ะพี่น้องเบิ่ง เอาละครับลูกงามลูกงามแม่นี่เนาะ บัดนี้ราคาแม่ลูกโคมนี่เดี๋ยวห้องห้องไว้หลายปานใด
สี่หมื่นห้าพันจ้ะ
สี่หมื่นห้าพันราคาห้องไว้เนาะ
ราคาห้องต่อรองได้พร้อมส่งค่ะ
อืมพี่น้อง นี่คือราคาห้องเด้อครับเด้อสี่หมื่นห้าพัน ต่อรองกันแล้วก็ส่งให้กันเลย นี่เพิ่นสิจอยเนี่ยจักหน่อยลูกก็จอย ครับคันไปพ่อมองหญ้าดีๆ ขุนดีๆขึ้นมาอึ้งตึงขึ้นมานี่บัดเอาเป็นคนละตัวเลยเหรอเนาะเป็นคนละตัวเป็นคนละราคา ครับโคมแรกแม่ลูก ลูกผูครับได้แดงได้พี่น้องเด้อผู้มักสีแดงนี่ ครับ บานนี้สิพาไปเบิ่ง งัว งัวคั่ว สามตัวแม่ลูก ลูกแม่ตัวแรกเป็นลูกแม่ ลูกตัวที่สองเป็นลูกผูเนาะ
แม่นค่ะ
ครับเข้าไปเบิ่งในคอกก็ได้พี่น้องบัดนี้ ครับบัดนี้มาเบิ่งงัวคั่วที่แรกว่าสิเบิ่งอันในคอก ย่านมันพี่น้องเว้นสีแดงงามเนาะ มันแดงไหมพี่น้อง มันในคอกมันสีมืดสีเห็นบ่ชัดสิบ่ได้ยังอ้อมเบิ่งเนาะครับเนาะนี่ครับ ตัวนี้เป็นแม่เนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เป็นลูกสาวใหญ่
ลูกสาวใหญ่
ลูกตัวที่แรก
จ้ะ
อันนี้ลูกตัวที่สอง
แม่นจ้ะ
เนี่ยพี่น้อง เป็นงัวสองลูกนี่แม่เพิ่นว่าสงสัยน่าจะทับ อาจจะเห็นบ่
อาจจะค้มตัวมาแล้วแต่บ่รับประกันหรอกพี่ว่าท้องบ่
บ่รับประกันแม่เด้อครับตัวนี้เด้อ เพิ่นว่าอาจสิโค้มตัวมันแล้วเพราะเพิ่นเป็น
สิเป็นบักเก้านี่ล่ะจ้า
เป็นงัวปล่อยฝูงเนาะ
แม่นจ้าตัวเก่านี่ล่ะ
อืมโอ้แดงงามแท้เด้พี่น้อง แม่เด้อครับนี่แม่น้อยกว่าลูกเด้ ลูกใหญ่กว่าแม่เด้อครับความสูงนี่ลูกสาวเพิ่นลูกสาวแรกเด้อนี่
ลูกนี่ร้อยสามสิบอยู่พี่
ลูกร้อยสามสิบอยู่แม่บ้านถึงเนาะ
เมียประมาณร้อยยี่สิบเจ็ด
นี่ครับยางออกมาเบิ่งด้านหน้าด้านนี่เพิ่นเนาะครับเนาะ พูนอ่ะโอ้กินยาดีนี่ใส่คุณสุดโตสุดโตครับยางแท้ลูกผู้เพิ่นโตนี่ ยางใส่คนเลยเด้ให้คนเกาหัวให้ <coughs> ลูกแม่ก็คุณเด้โอ้อนาคตดีตัวนี่แม่ลำโตดีตัวลูกเพิ่นนี่เนาะ ว่าลำโตตรงอาจยาวดี ใหญ่กว่าแม่ครับ วันนี้เบิ่งเล็บเด้อครับเล็บลูกพุ่นน่ะเล็บลูก โอ้สภาพงามเลย งัวไทยเด้อครับนี่ มาเบิ่งลูกหลาเพิ่น นี่จักเดือนแล้วลูกตัวนี้
สามเดือนกว่าจ้ะ
ตัวนี้ปีบ่
ปีปีน้อยๆล่ะพี่
อืมแสดงว่าชนปี
มือ มือวานส่งอันคือมีอาการนี่ล่ะ
โอ้เหยียบคล้ายๆจังว่าสิขึ้นนี่ติ
จ้ะเป็นน้ำขาวๆออกมา
อืม พี่น้องมักงัวไทยแดงๆเด้อครับเด้อแดงๆทรงลูกดีๆให้ลูกที่ๆครับนี่ เนี่ยโอ้ลูกทีเดียวมักจะสีมันแดงเนาะพี่น้องเนาะ สูงหลายไปเลยนอนวัดเบิ่งไปแม่มันนี่
เมมันร้อยยี่สิบเจ็ดจ้ะ
แม่ร้อยยี่สิบเจ็ดลูกร้อย
ลูก ร้อยสามสิบจ้ะ
ลูกร้อยสามสิบนี่ครับโอ้ย ลูกใหญ่กว่าแม่ครับบัดเนี่ย แสดงว่าแม่นี่ให้ลูกเก่งเนาะ
แม่นจ้ะ
อืม ครับพี่น้องงัวคั่วด้วยครับเด้อ เฮาสิไล่ราคารวมกันเนาะ
รายราคารวมก่อนค่ะ
ราคาหมดทั้งสามตัวนี่ห้องไว้แล้วมันได้
หาหมื่นหาพันค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันครับคันเฉลี่ยบ่ถึงตัวละสองหมื่นสำเนาะ
แม่นจ้ะ
อืมคันตัวละสองหมื่นกับหกหมื่นแล้วนี่สองหมื่นสองหมื่นหกหมื่นแล้วบ่ถึงตัวละสองหมื่นทำพี่น้อง ห้าหมื่นห้าพันนี่ ยังต่อได้อีกอยู่บ่
อ่าขันยกนี่คือต่อได้ค่ะ
โอ้คันนกนี่ ไปทั้งสามนี่ต่อได้เลย
ต่อได้จะส่งพร้อม
ส่งพร้อมแต่ว่าคันไล่ตัวเด้อบ่เนี่ย จังคอยโทรมาถามเอาเนาะ
ขันไล่ตัวกับจังคอยโทรมาที่หลังก็ได้ค่ะ
อืมเสียวแต่แม่
สาว
สาวลูกแรกเพิ่นหรือเสียวแต่โคมแม่ลูกนั่น โคมแม่ลูกนี่ให้ไปน้ำกันซะเนาะนี่
จ้า
ให้ไปน้ำกันซะลูกมันน้อยอยู่ครับเนี่ย แม่นี่น้อยก็
หรือสิแยกเลยลองแยกราคาเมืองก็ได้ค่ะ
เนาะ ลองแยกเบิ่งกันได้ตัว
ถ้าแม่ลูกผู้นี่ก็สามหมื่น
สามหมื่น
จ้า
เนี่ย
ถ้าแม่สาวก็
สองหมื่นห้าที
สองหมื่นห้า
น่ะซ้ำนั่นนะพี่น้อง <laughs> แม่นี่ด้วยครับได้
แต่ขันโยกหาสิบหาก็คือลดได้จ้า
โอ
แล้วก็ส่งฟรีให้พร้อม
้ สมมติว่าห้าหมื่นห้าถึงสามตัวนี่
ก็ลดได้หลายอยู่จ้า
คันไรเป็นตัวก็ ไรเป็นตัวก็ไรให้เบิ่งแล้วเนาะ
จ้า
ลดได้หลายส่งให้พร้อมครับเนี่ย โอ้เป็นห้องเป็นตาเอาเดียบบัดนี้พี่น้อง เล็บแข้งเล็บขาดีหมดเด้อครับเด้อ นี่ครับนี่ โอ้ลูกใหญ่กว่าแม่แม่นี่ให้ลูกเก่งเติบอยู่ดอกเนาะ เอาไปน้องผีผ้ายางวนๆเบิ่งเนี่ยเนาะนี่ ง้อคุ้นคุ้นครับ นี่ ไปปล่อยไปน้ำแก่หัวแก่สวนครับนี่ ปล่อยไปปีสองปีหกเจ็ดตัวผลเด้สองสามปีไปเนี่ย เอา ง้อกูซื้อมาสามตัวขึ้นมีหอดหกตัวบ่สิว่าเด้
แม่นจ้า
ตัวนี้ก็สิไข่ออกลูกแม่ก็สิออกลูกอีก พุ่นนะครับ เอ้า กินหญ้าดีครับก็ เบิ่งจากการกินหญ้าครับเป็นตาเลี้ยงนะครับเด้อข้าวเดี๋ยวอ้วนอึ้งตึงกันเลยนะครับเนี่ย เบิ่งจากการกินหญ้ากินหญ้าดีดีเบิ่งเบิ่ง งัวคั่วด้วยครับเด้อแม่น้อยก็ลูก <laughs> นี่ลูกสาวเพิ่นนะครับเนาะ อ่ะราคาจังบ่ไหวเนาะวันนี้พาไปเบิ่งตัวต่อไปครับ
จ้า
ครับตัวต่อมาเป็นงัวแม่สาวเด้อครับประเภทเนื้อหนังมังสานะครับพี่น้องมักเวียดสูงๆใหญ่ๆ ลำตัวงามๆครับแม่นี่ดากยกท้ายยกดีครับ ติดโบดมาเต็มพิกัดครับแม่นี่เอาออกจากคอกมาทายเทละโตเนาะครับเนาะเพราะว่าคันสีทายในคอกมันสิมืด แม่นี่ก็กินหญ้าดีครับกินหญ้าดีครับเบิ่งหน้าตาเลยครับเด้อพุ่นน่ะ <coughs> ขอบตาขอบหูดำครับ ออกสีเม็ดเข่าด้วยครับเด้อ ออกสีเม็ดเข่าจักหน่อย หน้าขาดำปื้อปื้อครับเล็บดี ลึงเง่าอาดลาดครับบันท้ายโอ้หนาตึบครับ มาเบิงโค่นหางครับพูดนะโอ้โค้มหางโค้มหาง โค่นหางเปเอเลียดได้พี่น้องลำหางตรงฝ้อยหางหอดเรียบร้อยครับ นี่ เอาทรงดีทรงงามเติบตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบห้าอยู่พี่
สูงอยู่ร้อยสี่สิบห้า
จ้ะ แต่ว่าอั่นทับไว้แล้วแต่ว่าหนูก็บ่ทันได้ตรวจ
ครับ ตัวนี้ทับไปแล้วมั้ย
แม่นค่ะ
เอา ขอเบิ้งไปนะครับ แม่นี่ทับพริกแดงนะครับนี่ นี่พริกแดงเอสเคนะครับโอ้ใส่พอแดงเลยตัวนี้ทับไปสิบห้ามิถุนายนเนาะ
แม่นค่ะ
กะ น้ำห้องกรกฎาคมบ่
มื้อนี้วันที่สิบแปด
รอบนึงแล้ว
จ้ะ
รอบกลัวๆตัวนี้ เอาพี่น้องเดี๋ยวรอบกลัวๆแล้ว ก็ยังพ่อพ่อตรวจดอกเนาะ
ว่ามันน้อยอยู่พี่มันอ่อน
ขั้นแมนพ่อตรวจเพิ่นก็สิตรวจเลยเหรอครับ พี่น้องเอาไป กับไปตรวจเอาครับขันแม่นติดกันโอ้คักครับ พริกแดงเด้อทับไปในท้องพุ่นสูงร้อยสี่สิบห้าครับหนางาม หนางามลำตัวลำตัวดี ทรงดีอยู่ดอกครับตัวนี้ทรงดี สูงร้อยสี่สิบกว่านมมีติงบ่บ่มีเนาะ
บ่จ้ะ
นมบ่มีติงครับอ่านี่ด้านนี้นะครับเนาะ ด้านหางด้านหน้าเบิ่งรอบๆจักหน้อยนะครับเนาะขันมันยางอ้อมได้ก็สิยาง เบิ่งสุมุมล่ะพี่น้อง นี่แค่บ่แค่ครับคุณดีขันง้อแค่นี่ถ่ายไกลๆสิบ่ได้เด้อครับ <laughs> ต้องถ่ายห่างๆนี่การกินหญ้านี่บ่ต้องห่วงครับพูดน่ะเบ้ยการกินหญ้า หน้างามราคา ให้พี่น้องไปเลี้ยงหลายปานใดครับ
สามหมื่นเจ็ดพันพี่
สามหมื่นเจ็ดพัน นี่โอ้นี่แม่บักใหญ่ได้สามหมื่นเจ็ดพันนี่ แม่นติดนี่คุ้ม มันก็ผ่านได้รอบกวางเนาะ ขั้นตรวจติดวัดราคาไม่เด้นี่เนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันตัวใหญ่เติบสูงตั้งร้อยสี่สิบกว่า บรรทายงามครับลามดีเบิ่งกล้ามเนื้อเป็นมัดเลยครับผม ว่าลามดี ขาตรงดีนี่ครับ อ่ะพี่น้องครับราคาสำนีครับอยากได้ทักมาเด้อครับเด้อข้อมูลใดบ่ครบปานใดก็โทรมาถามมาสอบถามมาเนาะ
แม่นค่ะ
เบอร์บ่าวโนดผมมีขึ้นมาให้อยู่นี่เนาะ
จ้า
ครับพี่น้องก็ให้ลำๆรวยๆเด้อครับเด้อผู้ใดเบิ่งคลิปอันนั้นทั่วอยู่ก็ ก็ให้ลำๆรวยๆครับเงินทองไหลมาหาคือจังสายน้ำนี่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เฮ็ดงานเหตุการณ์สิ่งใดก็ ขอให้เฮ็ดงาน ด้วยความราบรื่นนะครับเนาะเดินทางไกลทางไกลปลอดภัยทุกเส้นทางครับพบกันคลิปหน้าใช่ไหมครับผมอนันต์อันทั่วบ่าวโนดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ